ขอก่อนไฟแรงขอก่อน
ครับวัฒนปิดประกาศสิทธิ์ปิ่นเกษรนะครับ ผมเป็นผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้การสร้างนวัตกรรมด้วยศาสตร์พระราชาแห่งที่หนึ่ง ครับ ที่มาในวันนี้เนี่ยเพื่อมาเอาข้อมูล นะครับแล้วก็มาสร้างต้นแบบ สร้างต้นแบบเพื่อไปต่อยอดเป็นอาชีพให้กับพระสงฆ์นิกรของในหลวงครับเพราะว่าผมเป็นอาจารย์สอนทางด้านนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถามทำไม กับท่านอาจารย์ อาจารย์แม่นะครับท่านอาจารย์สายสลินนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ใกล้ เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทย ครับในหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับถ้าท่านใดมีลูกมีหลานนะครับอยากจะเรียนให้เป็นแพทย์นะครับเป็นนายแพทย์นะครับก็เรียนที่โรงเรียนแพทย์แผนไทยอุดรธานีได้นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ปริตาภูหาทองนะคะ เปิดสอนเรื่องสุขภาพสิบเอ็ดหลักสูตรกระทรวงสาธารณสุขมาสามสิบปีแล้วนะคะผิดผิดบุคลากรไปสามหมื่นคนอยู่ทั่วโลกทุกประเทศนะคะแล้วก็แล้วก็เป็นร้านเปิดร้านสปานะคะ ในอุดรทุกแห่งนี่เป็นสปาห้าดาวจบจากเราทั้งนั้นเลยแล้วก็อยู่ทั่วประเทศ เอ่อตอนนี้ที่เป็นสปาอันดับสามของอังกฤษอยู่ที่ลอนดอนนะครับจบจากเราแล้วตอนนี้เอ่อ รายได้ของเขาประมาณห้าสิบล้าน นะคะทีนี้ของเราถ้าถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจที่จะเรียนนะคะมันนอกจากมีนวดเพื่อสุขภาพสิบเอ็ดหลักสูตรก็ยังมีนวดแผนไทยมีแพทย์แผนไทยที่เรียนสามปี จบแล้วก็จะเป็นแพทย์เปิดคลินิกรักษาโรคโดยใช้สมุนไพรแล้วก็มีเภสัชกรรมไทยนะฮะต้องการเปิดร้านขายยาเปิดโรงงานผลิตยาทำเครื่องสำอางก็มีมีนวดนะฮะอันนี้ก็ถ้าถ้าจบจากที่นี่เราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกหลักสูตรนะคะ เอ่อนอกจากนั้นถ้าคนไหนต้องการ อาชีพเสริมให้ลูกหลานหรือว่ากิจการอย่างโฮมสเตย์หรือโฮมลอดก็ติดต่อได้นะหรือว่ามีลูกหลานอยากจะทำงานตรงนี้ให้เป็นประจำอยู่ที่กิจการก็ติดต่อมาเราจะลดให้พิเศษนะคะ ตอนนี้โรงเรียนของเราจะอยู่ ที่หนองโอนนะคะ หนองโอนค่ะประมาณกิโลสิบเอ็ดออกจากตัวเมือง ถ้าอยู่ในเมืองก็สิงชื่นซอยห้าเลยหลังลานชิโนไปก็สามารถติดต่อได้ถ้าบอกว่ามาอบรมโฮมหลอดหรือว่า
อาชาชา
ไอชานะฮะ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดูเราสุดสาวเลยได้ที่เรา
นะคะก็ยินดียินดีค่ะ
<laughs> หนูแซว
ค่ะชื่อชนิกา ไม่สงสัยแรงชนิกาอุดรศักดิ์นะคะก็มีโฮมสเตย์อยู่ที่ ตำบลบ้านเดือ ที่ที่เบิ้ลบ้านเดือ หนองบัวลำพูนะคะเพิ่งผ่านเมื่อ
อยากเป็นแพทย์สามปีได้เป็นแพทย์
ที่แล้วค่ะ ค่ะสั้นๆนะคะอยากรู้ประวัติก็
ค่ะ
มีส่วนลดไหมคะมีส่วนลดไหม
ถามส่วนตัว อ๋อไปพักฟรีก็ได้ค่ะถ้าอยากฟังจะซื้อแต่ต้องซื้อกินเองนะ พักฟรีได้ค่ะ
ว้าวพักฟรีด้วย
เอ่อพิมพ์ไปได้เลย
แนะนำเลยค่ะ อ่าฝั่งนี้ก่อนค่ะแล้วก็ตรงไป
สวัสดีค่ะนางสว่างโตพะไลค่ะนางสว่างโตพะไลอยู่บ้านถ้ำกองเพลค่ะมี ทำแก้วบองส่งด้วยค่ะแล้วก็ทำโฮมสเตย์โฮมลอดด้วยค่ะแล้วก็ตอนนี้มีแขกสายบุญมาพักอยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วใครอยากพักฟรีไป จำศีลภาวนาวัดข้องทองวัดถ้ำกองเพลวัดถ้ำมักมังไปพักที่บ้านเลยนะคะเชิญฟรีหมดเลยค่ะ
ว้าวสาธุสาธุ
อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวแม่เป็นตัวแทนพูดค่ะ
มีมีใครเคยทำแถมตามไหม
อ้าว
ถ้
ข้ามหมดเลย ข้ามหมดเลย
เมื่อกี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี้มีมีใคร
สวัสดีครับผม
ครับเมื่อกี้
อาจารย์ อาจารย์มวยแนะนำไปแล้วครับ
อาจารย์ผ่านหมดแล้วนะคะ
ผมว่ามี ที่พักอาจจะเป็นโรงแรมเล็กๆที่ว่าไทยอาเซียนอยู่บ้านหนองใหญ่ อยู่บ้านหนองใหญ่
ไทยอาเซียนเฮาส์เหรอคะ
ไทยอาเซียนเฮาส์
ว้าหลังใหญ่มากเลยบ้านเรือนไทย
ทรงไทยทรงไทย
คือห้องพักราคาไม่ไม่แพง
มีสระว่ายน้ำด้วย
คือสะดวกสบายและคุ้มค่า ได้ครับ แล้วก็ ผม
มีสระว่ายน้ำด้วย
มีสระว่ายน้ำฟรีใน ครับ
อินเทอร์เน็ตฟรี
เคยไปประชุมอยู่
ครับผม
มีผู้หญิงเป็น เอส เอ็ม อี ด้วยกัน
ไปพักรถกี่เปอร์เซ็นต์ ไปพักรถกี่เปอร์เซ็นต์คะอาจารย์
ของจำหน่ายของที่ระลึกจากของเมืองเหนือ เป็น
ดรอะไรสอนอยู่ สัจพล
อ๋อดรกฤษฎี
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นอะไรกับท่าน
อ๋อ เป็น
ท่านเป็นลูกน้อง
โอเคแค่นี้ครับ
ไม่มีส่วนลดเหรอคะ
โอ้ให้เยอะลดให้
ลดให้เยอะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางวรุณีวีรัตกุลชีค่ะ ประกอบธุรกิจอพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์อยู่หลังโรงเรียนเซนต์แมรี่ค่ะนะมีจำนวน ยี่สิบสาม ห้องนะคะ เราก็รับในส่วนของอัตรารายเดือนนะคะก็จะมีสโลแกนว่า Private Place Best for you นะคะตรงนี้ก็คืออยู่ด้วยความสงบสะดวกสบายนะคะอยู่หลังสนามกีฬาเวสสุวรรณสองนะคะเทศบาลสองเพราะนั้นตอนนี้ก็คือว่างอยู่สองห้องค่ะนอกนั้นเต็มนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อ ขออนุญาตบอกว่าบอกชื่อเล่นชื่อน้องโอนะคะวันนี้มาในนามตัวแทนของ คุณพ่อพิชัยสุรเสียงนะคะ เป็นเจ้าของแฮปปี้รีสอร์ทอยู่ที่ บ้านวัดข้างวัดโยธานิมิตรค่ะ ตอนนี้ ค่าไฟค่าน้ำแพงมากเลยขออนุญาตขึ้นราคาเป็นห้าร้อยบาทค่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนสามร้อยห้าสิบค่ะแต่ตอนนี้ปรับขึ้นตามเศรษฐกิจเพราะว่า ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าค่าไฟ เล่นเอาแบบพอพักเลยค่ะ <laughs> พอพักมาค่ะแล้วก็ มี ห้องรองรับอยู่ประมาณยี่สิบห้องไม่มีอาหารเช้าแต่ว่าเราบริการกาแฟโอวัลตินน้ำร้อนฟรีมาตั้งแต่เปิดบริการมาได้ตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดปีแล้วค่ะขอไว้ขอขอฝากไว้ในอ้อมกอดของ พ่อพ่อแม่แม่ โรงโรงแรมทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สัญญาณมันไกลหรือเปล่าคะเสียงไม่ชัด
ครับผมชาติประเสริฐนะครับ อาชีพหลัก นักกีฬาอยู่ไปพาณิชย์นะครับท่านใดจะ
ใกล้ใกล้นิด
ครับท่านใดจะ ทำธุรกิจการค้าก็ติดต่อได้นะครับ อาชีพเสริมก็นายหน้าตัวแทนอสังหานะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมิ้นท์นะคะนลิศราความไพศาลวันนี้มามาในส่วนของตัวแทนของคุณแนนอรวีนะคะจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสปาความงามนะคะท่านใดที่ สนใจนวดหน้ามีทั้งนวดตัวนวดไทยนวดทุกอย่างเลยนะคะก็เรียนเชิญได้ที่ศูนย์การค้ามิวเพสนะคะชั้นสองอยู่ตรงข้ามยูดีของเรานี่เองนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะตอนนี้ทำตะกร้าค่ะตะกร้าหวายตะกร้าพลาสติกจำหน่ายนะคะแล้วก็จะมีพวกอาหารของกินด้วยนะคะที่จะ เริ่มทำนะคะจะมีของแห้งก็จะเป็นพวกหมูแผ่นนี้นะคะแล้วมีพวกน้ำพริกปลาแห้งน้ำพริกเจ็ดโมงอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เปิดสอนด้วยค่ะสอนสานตะกร้าสานพรมนะคะ สนใจก็ที่หมู่บ้านการเคหะนะคะ เชิญได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อราตรีพิชนีนะคะ วันนี้มาอบรมเพื่อดูแนวทางการประกอบอาชีพนะคะก็อยากทำธุรกิจก็เลยมารับความรู้ในธุรกิจค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ไม่ ไม่ค่ะไม่ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อปริยาธนบุระนะคะ จากเว็บไซต์ ออฟฟิศนะคะอยู่กับเยื้องๆโรงแรมการีในเมืองนะคะ เราเป็น ทีมงานคุณภาพค่ะรับฝากขายให้เช่าบ้านที่ดินนะคะ และคอนโดออนไลน์นะคะ แล้วก็ถ้าหาก วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์โมลีมากค่ะที่ที่ได้ แนะนำให้มาฟังเรื่องโฮมลอจแล้วก็เรื่องชานะคะ ได้ประโยชน์มากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผมพงศรีมารอดแขกครับเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยเทคนิคอุดรธานีครับ ก็เมื่อกี้ก็คือเป็นวิศวกรด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์โมนิกนะครับท่านอาจารย์หมวยนะครับที่ช่วยแนะนำนะครับ จุดประสงค์มาวันนี้ก็เพื่อที่จะ มาเป็นแนวทางนะครับหลังจากวัยเกษียณนะครับซึ่งเกษียณที่จริงเกษียณปีที่แล้วนะครับก็ ปีนี้ได้เกษียณก็คงจะหาเวลาไปพักผ่อน เผื่อได้ทำโฮมหลอดนะครับขอบคุณครับ ครับไหนครับ โอ้ไม่ได้หาเรื่องให้เพื่อนกันนะครับเนี่ยผมเป็นเหมือนกัน อะไรนะครับ ก็บ้านตัวเองนะครับครับคือ ทำไว้แล้วเพื่อที่จะพักผ่อนทีนี้ก็ไม่อยากให้เสียบ้านตอนนี้แม่บ้านเขาก็มาอยู่ ด้วยกันนะครับแล้วก็มีลูกเขาไปเรียนก่อน แล้วก็คงจะ อาจจะหาเวลาเพื่อที่จะให้บ้านของเราได้มีความสุขนะครับก็ใช้เวลาว่างครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมเป็นทหารเก่าเกษียณมาสิบสี่ปีครับ หกสิบปีแล้วตั้งแต่ห้าสอง แล้วนี่มันมีงานทำก็ทำกิจการเล็กน้อยคือสร้างบ้านขาย สร้างบ้านขายทีละหลังครับไม่ใช่ไม่ใช่มาก ไปนอกดาวบ้าง ทีละหลังก็ขายนะทำเสร็จแล้วก็ประกาศขาย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วหมดแล้วกำลังทำอยู่ ครับขอบคุณครับ ขายทีละหลัง นี่หมดแล้ว เราทำเราทำ
คุณแม่ไม่ยอมพูดอ่ะ คุณลูกต้องพูดแล้วล่ะ อ๋อ
อาจารย์หมวยเชิญค่ะอาจารย์หมวยหมดแล้วค่ะ อ๋ออาจารย์ดรปรีชาดรปรีชาพูดหน่อย อันนี้ท่านเป็นท่านเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าเจ้าของบูธบอลจังหวัดอุดรธานี
ขอบคุณครับ ผมชื่อปรีชา ศิริรัตน์ไพบูลย์นะฮะ ในอดีตก็คือสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ก็คือวิทยาลัยพละศึกษา นะมาอยู่ตั้งแต่ปีสองสองสอง ก็เลยเห็นเล่ร่อนไป อยู่ต่างจังหวัดนะหลายปี แล้วแล้วก็กลับมา จนเขาเป็นมหาวิทยาลัย ผมก็อยู่แค่ตำแหน่งรองอธิการบดี สมัยก่อนก็เรียกว่าผอ.คือวิทยาลัยพละ ผู้อำนวยการวิทยาลัยพละ เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ผมตำแหน่งสูงสุดแค่นั้นนะไปขึ้นที่สารคาม ไปอยู่เพชรบูรณ์ได้ยี่สิบเจ็ดปี ก็กลับมา ทำบ้านทำอะไรอยู่ที่ทางเข้าวัดบ้านตาด นะอยู่บ้านจันทร์นะครับบ้านจันทร์ มีมีห้องอยู่ มีบ้านหลังอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้ แล้วก็ทำบ้านไม้ไว้อีกสองหลังที่แรกว่าจะสร้างบนเขาค้อ พอดีผมย้ายมาอุดรผมก็เลยมาสร้างที่ บ้านจันทร์ ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นอิฐประสาน มันมันจะก่ออิฐบล็อกในอะไรก็ก็มีอยู่ห้าห้องและมีของน้องสาวอาจารย์ต้อย ก็ทำแบบคล้ายๆรายเดือนนะฮะอีกยี่สิบห้องอยู่ในเวิร์กนั้น นะครับทางเข้าไปจากขอนแก่นนะเส้นขอนแก่นอุดรนะครับเข้าไปหน่อยเดียวประมาณร้อยเมตรก็จะถึง นะอ๋อไม่ใช่ทางเข้าวัดบ้านตาดเก่าเนาะ บ้านจันทร์ดงเคงอ่ะไปดงเคงคำกิ้งนะเนาะ นะครับก็ก็ ส่วนใหญ่ในขณะนี้ก็คือ เล่นกีฬาและออกกำลังกาย เขาจะเรียกก็คือฝ่าย sport management การจัดการเรื่องกีฬา นะเพราะฉะนั้นธุรกิจต่างๆต้องออกกำลังกายนะอย่าลืมนะ <laughs> เก็บแต่เงินอย่างเดียว <laughs> เอามาใช้บ้างนะ <laughs> ครับก็ก็ยินดีนะถ้าหากว่ามีอะไรผมก็ มาร่วมกิจกรรมได้ รับฟังความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับขอบคุณผู้จัดมากนะฮะ ผมจะมาตั้งแต่เช้าแล้วพอดีเลือกคณะกรรมการชุมชนก็เลยมาสายหน่อยครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับรู้จักกันดีครับเจอที่ไหนทักนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้วทุกคนนะคะถ้าใครยังรักเพื่อนอยู่อยากอยากอยู่ในด้วยในกลุ่มนี้ด้วยกันกรุณาแท็กแท็กไลน์หรือยังคะคุณสุบินคะ มีท่านใดยังไม่ได้แท็กไลน์ไหมคะ ถ้าไม่ถ้าไม่คิดว่าโทรศัพท์หนักไปก็แท็กไว้หน่อยเพราะว่าเรายังจะมีอะไรดีๆที่จะแจกแล้วก็ไอเดียที่เราจัดวันนี้นั้นทกจเองก็ยังนึกไม่ออกเลย เป็นเจ้าของบ้านแท้ๆจังหวัดอุดรมีอยู่สองหลัง แต่คำว่าสองหลังนั้นเขาเปลี่ยนมาจากโรงแรมนะคะ จามจุรีเขาขึ้นทะเบียนเป็นโฮม อะไรเกี่ยวกับคล้ายๆเขาขึ้นทะเบียนเป็นโรงแรมแต่ไม่ได้เพราะว่ามันน้อยห้อง
มันน้อยห้องเขาเลยไม่อยาก
เออมันน้อยห้องเขาก็เลยบังเอิญเข้ามามีความรู้เรื่องโฮมหลอด แล้วก็อะไรนะนาบัวนั่งเล่นอะไรน่ะ อันนั้นน่ะก็เป็นตัวอย่างที่ดีเดี๋ยวท่าน search แล้วลองเข้าไปหาดูว่าเขาทำอย่างไรให้คนเกาหลีมาพักได้ห้าถึงหกพันบาท ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเรานะคะอุดรมีความต้องการลูกค้าหลากหลาย ไม่ต้องมากลัวว่าเขาจะมาขโมยข้าวของอะไรของท่านหรอกท่านกำหนดราคาลูกค้าเลย ถ้าถูกก็เสี่ยงหน่อยจักมันจะเอามีดมาเชือดมา ขโมยของเราหรือเปล่าแต่ถ้าของแพงไม่มีค่ะนะคะอาจารย์แดงก็จะเจอแต่แขกที่ว่าไม่ให้ทำความสะอาดไม่ให้ทำแล้วก็สุดจะสกปรกแหม ไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนด่าอีกนะคะเพราะฉะนั้น ลูกค้าจะเป็นตัวกำหนดให้เราและเราก็จะได้ลูกค้าที่ดี นะคะแล้วก็การขายทางออนไลน์ ท่านอาจจะบอกว่ามันมันแพงนะมันหักเราแต่มันเป็นตัวกรองลูกค้าค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาสามารถย้อนไปดูตาม ที่อยู่ตามบัตรเครดิตได้ใครเป็นใครตายก็สืบได้หมดทุกวันนี้อาจารย์แดงจะต้องถ่ายหน้าพาสปอร์ตคนต่างชาติส่งให้ตำรวจท่องเที่ยวทุกวันค่ะ
ส่งให้ตม
ถ้าเกิดมันมายิงกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มเขาจำจับดักปิด ไม่ให้ออกนอกประเทศไทยได้เลย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเลือกลูกค้าระดับหนึ่งท่านก็จะสบายสบายติด คิว อาร์ code ไว้หน้าบ้าน ติดยอมติดประตูเลย โอ้ยไปหากินเหล้าก็ไม่ต้องห่วงหรอกวันนี้ ตัวเองจะไปอยู่ตรงไหนก็ช่างติดกล้องไว้แต่อย่าไปติดห้องนอนเขาเด้อผิดกฎหมาย นะแล้วก็ดีใจด้วยที่ได้ขึ้นราคา แล้วก็เหมือนคุณสุบินถ้าลูกเอาหมามาให้เลี้ยงก็ไม่รับลูกค้า ใหญ่อาไม่สบายหรือไม่มีอารมณ์ก็ไม่รับลูกค้าถ้ามีอารมณ์เมื่อไหร่จะรับและถ้ามาดีๆถ้าได้กินข้าวห้องยายอาก็จะตกใจค่ะ แพงมาก ต่อวัน ศึกษา ต่อมามีลูกค้าเป็นหนุ่มไฟฟ้าค่ะมาจากปากใต้ เป็นโสดนะคะสายวัด มาถือศีลกินเจ มาขอพักบ้านยายอางพักรอดว่างั้น ให้ผมจ่ายเงินล่วงหน้าไหมครับคุณแม่อาทิตย์หนึ่งก็พันกว่าบาทเอออยากจ่ายก็จ่าย ลูกค้ามาตลาดไปตลาดค่ะหลอดไฟห้องน้ำเสียลูกค้าเปลี่ยนให้ กรองเสียลูกค้าหมุนติ้วติ้ว ไปทำให้ ก็ดูสิคะสาวสวยคนเดียวประจำบ้าน ลูกค้าต้องช่วย take care ก่อนกลับลูกค้าผมฝากเงินไว้อีกสองพันนะครับคุณแม่เอ้าเป็นอย่างไรเงิน เอาไว้ช่วยนึ่งข้าวแล้วตักบาตรให้ผมหน่อย เห็นไหมคะสายบุญ นั่นคือสายบุญอันนี้ก็ไม่คิดจะเอาอะไรจากเขาเอาซะเลย ค่าซักผ้าก็ไม่พอลูกค้าซื้อนมซื้อขนมมาวางให้เจ้าของบ้านเพราะว่าเห็นใจค่าเช่าร้อยห้าสิบบาท นะคะเพราะฉะนั้นของท่านไม่ต้องอ่ะในเมืองเราเชือดเลยห้องละพันขึ้นไป นอนนาห้องละห้าพันฉันเอาแปดพัน เอาให้รู้หลามาหาขออนุญาตนะคะเอาคุณเปี่ยมขา มามามาช่วยกันแจก certificate หน่อยเพราะว่าหลายคน ไม่ได้รับลูกไม่ได้รับหลานแต่ว่าจะไปธุระ อ้าว certificate เรา เอาขออนุญาตคุณสุบินช่วยเก็บภาพหน่อยนะคะ อ่านเลยนะคะ โอ้โห